ภาคเหนือลามหนัก ผืนป่าเสียหายกว่า 1,000 ไร่ ซ้ำเติมปัญหาฝุ่น PM 2.5
เหตุไฟป่าลามเข้าใกล้สถานีแก๊สและบ้านสาเหตุเกิดจากการลักลอบเผาป่าล่าสัตว์นะครับ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ควบคุมได้แล้วครับ
หนึ่งในวิกฤตการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อม คงหนีไม่พ้นปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เพราะส่งผลกระทบต่อคนในชุมชนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รวมถึงปัญหาสุขภาพ แต่ที่นี่ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง มีวิธีการเตรียมความพร้อม และป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างเข้มแข็ง ด้วยพลังความร่วมมือของคนในชุมชน และที่นี่จะมีวิธีการป้องกันและเตรียมความพร้อม ในการป้องกันปัญหาเหล่านี้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
นะจ๊ะเนาะยังเขาแล้วนะจ๊ะตี3 เดือนที่เราทำนะจ๊ะแต่ตอนเนี้ยมันเป็นงบตีของ ไฟป่าผาเมืองลำพูนนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณทิวาพันธ์แซ่ลินวงศ์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่9บ้านปางปงปางทรายตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วยังเป็นหัวหน้ากลุ่มป้องกันไฟป่าและหมอกควันของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะทราบว่ากลุ่มนี้ก่อตั้งได้ยังไงคะ
เริ่มจากเนื่องจากพื้นที่ของหมู่บ้านของบ้านปากโปปางซ้ายนะจ๊ะเนาะติดอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล สิ่งที่ว่าบ้านเฮาเนี่ยติดป่านะจ๊ะก็ ทำให้เกิดไฟป่าเยอะนะจ๊ะเนาะ โดยขึ้นอยู่ของเฮาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะจ๊ะเนาะและเครือข่าย ไฟป่า ป้องกันไฟป่าและหมอกควันเนี่ยคือได้ดำเนินการคือตอนหัวหน้าสุจินต์นะจ๊ะเนาะทำเป็นเครือข่ายนะจ๊ะคือกลุ่มเพราะว่าบ้านเขาติดป่าถึงต้องมาใจ มีเครือข่ายขึ้นมานะจ๊ะเนาะโดยเครือข่ายเนี่ยก็มีทั้งหมด40กว่าท่านนะจ๊ะเนาะตี ช่วยกันนะจ๊ะเป็นอาสา ห้องว่าอาสาดีกว่านะจ๊ะอาสาไฟป่าป้องกันไฟป่าและหมอกควันนะจ๊ะของหมู่บ้านนะเนาะแล้วก็เขาก็ดำเนินการนะจ๊ะเนาะโดยประสานงานกันนะจ๊ะถ้าเกิด สถานที่เกิดไฟป่าขึ้นตรงไหนก็คือตั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ก็จะประสานงานมานะจ๊ะว่าพื้นที่บริเวณตรงนั้นตรงนี้นะจ๊ะเนาะได้เกิดไฟป่าเนี่ยจ๊ะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าเครือข่ายนะจ๊ะเนาะก็ ห้องเครือข่ายไปช่วยกันดับนะจ๊ะ
ค่ะเมื่อกี้พูดว่าเป็นหัวหน้าเครือข่ายก็หมายความว่ามีหลายหมู่บ้านร่วมด้วยใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ค่ะส่วนมากของเขาเนี่ยหมู่7 8 9คือพื้นที่ที่ติดกับป่านะจ๊ะเนาะก็จะประสานกัน ถ้าสมมุติว่าเขาเอาบ่แป้นะจ๊ะเกิดไฟเยอะอย่างเงี้ยจ้ะก็สามารถห้องหมู่7หมู่8มารวมกันได้นะจ๊ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ขุนตาลผาเมืองเนี่ยเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะจ๊ะมารวมกันกับเครือข่ายจ้ะ
ค่ะอย่างที่ผู้ใหญ่บอกนะคะว่าที่นี่มีการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายหลายหมู่บ้านด้วยกันและมีสมาชิกในเครือข่ายถึง40ท่านนะคะและเนื่องจากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ติดกับเขตป่าแล้วก็อุทยานใช่ไหมคะ
ค่ะ
จึงอยากรู้ว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของที่นี่ค่ะการเกิดไฟป่าเกิดจากอะไรคะผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนมากนะจ๊ะเนาะจากการ เฮาเป็นรอยต่อเชื่อมต่อระหว่าง เขตลำพูนแม่ทานะจ๊ะเนาะ แล้วก็ฝั่ง
ต้อง เวลาถ้าบุบคือต้องเนี่ยจะเอะแล้วก็พยายามให้มันดับช่วยกัน
ทิศ ตะวันตกนะจ๊ะ ก็หัวแก้วนะจ๊ะเนาะแล้วก็ฝั่งบ้านแม่ตาน้อยนะจ๊ะเนาะทางใต้ก็
ดับอย่างเงี้ย มือมันกระจาย เนี่ยเพื่อทีนี้มันจะได้บานี่
บ้านแม่ตาน้อยก็คือ จะติดกันนะจ๊ะมันบางครั้งมันก็ลามมาจากคนไปหาของป่า
พอมา
ของนะจ๊ะหรือว่าเจ้าหน้าที่ ของ นักท่องเที่ยวนะจ๊ะเวลาไฟไหม้ จุดไฟเนาะหรือว่าดีดส้นบุหรี่นะจ๊ะ ทิ้งข้างทางนะจ๊ะก็สามารถทำให้เกิดไฟได้เหมือนกันนะจ๊ะ
อืมก็เกิด
สาเหตุสำคัญนี่ก็คือเกิดจากบุคคลมากกว่าเนาะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหรือว่าเป็นการเข้าไปหาของป่าใช่ไหมคะ
จะ แม่น
และแบบนี้ค่ะพอเกิดไฟป่าเกิดขึ้นหรือว่าก่อนจะเกิดไฟป่าเนี่ยที่นี่มีการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับไฟป่ายังไงบ้างคะ
คือตามมาตรการของจังหวัดนะจ๊ะเนาะแล้วก็ของอำเภอห้างฉัตรนะจ๊ะเนาะก็จะมีการปฏิบัติก็คือฮื้อชิงเผาก่อนนะจ๊ะโดยกำหนด
ธีกำจัดต้นเห็ดครับ
วัน เวลานะจ๊ะว่าช่วงของบ้านเฮาเนี่ยกำหนดให้เผาในช่วงวันที่ตัวใดนะจ๊ะส่วนมากเนี่ยสิ่งที่กำหนดก็คือเดือนกุมภานะจ๊ะ ของทุกปีนะจะต้องชิงเผาก่อนนะจ๊ะ อย่างตอนเนี้ยปีนี้มาแล้วนะจ๊ะก็คือวันที่18กุมภา65นะจ๊ะคือ บ้านปากโปปากซ้ายเนี่ยจะต้องชิงเผาก่อนนะจ๊ะ
อืมคือเรารับมือก็คือเราเตรียมความพร้อมจากการชิงเผาก่อนที่มันจะถึงช่วงที่แล้งจริงๆใช่ไหมก่อนที่จะเกิดไฟลุกลาม
จะ แล้วก็ ใจจ้ะแล้วคือเขาต้องทำแนวกันไฟก่อนนะจ๊ะเนาะ
แล้วนอกจากวิธีการทำแนวกันไฟแล้วค่ะ ที่นี่มีวิธีการใดในการป้องกันไฟป่า หรือว่าช่วยทุเลาการเกิดไฟป่าได้ไหมคะ
คือนอกจาก เราก็ปลูกต้นไม้นะจ๊ะทำฝาย ค่ะ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยนะจ๊ะเนาะเพื่อที่ ช่วย ป้องกันบ่ให้ไฟมันลุกลามนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ค่ะอยากรู้ว่าทางเครือข่ายค่ะ ได้สร้างความร่วมมือกับชุมชนยังไงบ้างคะที่จะให้ช่วยกันป้องกันไฟป่าค่ะ
คือเราก็ประชาสัมพันธ์นะจ๊ะเนาะโดยแจกแผ่นพับนะจ๊ะแล้วก็เสียงตามสาย ประชุมประจำเดือนทุกครั้งนะจ๊ะก็จะอู้ในการช่วยกันป้องกัน ทุกๆด้านนะจ๊ะทั้งสื่อทั้งแผ่นพับ ทั้งรณรงค์จ้ะในการเดินประชาสัมพันธ์ให้เจ้าบ้านได้รับรู้รับทราบเหตุผลเป็นจะได้การตีว่า ไฟเวลาเกิดขึ้นกับชุมชน ส่วนมากชุมชนเนี่ยจะอาสาช่วยกันมากกว่านะจ๊ะช่วยกัน ไปช่วยกันดับไปช่วยกันอย่างเงี้ยจ้ะ
มีการประชาสัมพันธ์นะคะ และชุมชนที่นี่น่ารักมาก
ค่ะ
อาสาช่วยด้วยนะคะ
จ้ะ
และแบบนี้ค่ะอยากรู้ว่ามีคนฝ่าฝืนบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะ จับบ่ได้นะจ๊ะเนาะแล้วก็ มันเชื่อมต่อกันนะจ๊ะบางทีเข้ามามัน ลุกจากในป่ามานะถ้าตามข้างทางนี่มันเจ้าบ้านก็ยังหู้ยังหันนะจ๊ะคือมันบ่ลุกลามไปไกลสามารถดับอันอย่างกันได้เลยนะจ๊ะ
และแบบนี้ค่ะถือว่าที่เนี่ยมี ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะในการป้องกันไฟป่า
ค่ะ
แล้วอยากทราบว่าผู้ใหญ่คิดว่าปัจจัยใดบ้างคะที่ส่งผลให้การป้องกันไฟป่าที่เนี่ยสำเร็จค่ะ
คือความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องเจ้าบ้านนะจ๊ะจิตอาสานะจ๊ะที่ช่วยกัน แล้วก็ทางต่างอุทยานช่วยกันนะจ๊ะทุกภาคส่วนนะจ๊ะเนาะทั้งเทศบาลอบตอำเภอนะจ๊ะเนาะ ก็พี่น้องเจ้าบ้านก็ช่วยกันจะในการจัดการดำเนินการเวลาถ้าเกิดเหตุจริง ๆ หรือว่าเขาเอาแบบแป้นะจ๊ะเปิ้นก็ได้ส่งรถดับเพลิงอะไรอย่างมาช่วยนะจ๊ะถ้าบริเวณรอบๆบ้านที่เกิดอันตรายนะจ๊ะถ้าในป่าแต่ก็ คือทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นขึ้นเขาเพราะพื้นที่ของหมู่บ้านเขาเนี่ยคือมันชันนะจ๊ะเนาะ อย่างเจ้าบ้านไปก็ไปไกลล่ำ มันเป็นเขาเป็นดอยนะจ๊ะก็บ่สามารถคือ เสี่ยงเนาะเสี่ยงในการที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในด้านนี้ตัวนะจ๊ะคือ เราจะต้องจัดการดำเนินการก็คือรอบๆในหมู่บ้านชุมชนนะจ๊ะ
ค่ะอย่างกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะคะนั่นก็คือการทำแนวกันไฟแล้วก็การปลูกป่า เดี๋ยวขอให้ผู้ใหญ่นะคะ ช่วยแนะนำหรือบอกวิธีการทำแนวกันไฟให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เจ้าได้เจ้าอันดับแรกนะเจ้าเนาะก็มีการเพี้ยวถางนะเนาะทำเป็นแนวนะเจ้าโดยความกว้างเนี่ยประมาณ6หรือ8เมตรนะเจ้าเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ระยะให้มันห่างแล้วก็กว้างสามารถที่จะกันสิ่งที่กันเนี่ยคือการเข้าพื้นที่ของชุมชนหรือว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะไปทำในแนวของป่าชุมชนนะเจ้าเพื่อว่าเขาปลูกก็ไม้ก็ตองอย่างเนี้ยมันก็สามารถที่จะ ไม่ถึงนะจ๊ะเขาจะเป็นติดต้องไปกันไว้ก่อนนะจ๊ะ สิ่งที่กันเนี่ยก็คือเขาก็ ถางเนี่ยเนาะโดยใช้ทั้งมีด นะจ๊ะแล้วก็เครื่องตัดหญ้านะจ๊ะเนาะก็จะมีคน ถาง นำไปนะจ๊ะเสร็จแล้วก็จะมีคนกวาด แล้วคนเป่านะจ๊ะเนาะเพื่อทำให้เป็นแนว ให้มันกว้างนะจ๊ะให้ตามได้ระยะเปิดคือ6เมตรแล้วก็8เมตรนะจ๊ะ ที่จะต้องทำค่ะ
ค่ะการทำแนวกันไฟที่นี่ก็มี 3 ขั้นตอนเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือขั้นตอนการถางก่อนเพื่อเป็นการนำทางเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็มีการกวาดต่อ
จ้ะ จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วขั้นสุดท้ายคือการเป่าเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านได้บอกว่าการทำแนวกันไฟนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องสร้างให้เป็นระยะห่างถึง 6-8 เมตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
การทำแนวกันไฟเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันสมมุติว่าไฟมาตรงฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันมาถึงแนวปุ๊บมันก็จะไม่สามารถลุกลามมาอีกฝั่งหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จ้ะ กระจายตัวเองนะว่า เวลา ไฟที่จะเผา ที่หญ้าที่โป่งในตรงในนาหรือในไร่สวนเนี่ยเนาะจะต้อง
แม่หลวงคะอย่างที่เราจะมาดับไฟป่านะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างคะ
มีเครื่องเป่าเนี่ยเนาะ แล้วก็ขาด ไม้ตบนะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ธรรมชาติที่เขาหาได้คือในป่านะจ๊ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถังน้ำ แล้วก็ไม้กวาด จ้ะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ว่าเขาสามารถที่จะนำขึ้นไปได้นะเนาะ
หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราไปดับบนภูเขาใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับในการดับ เจ้า
ก็คืออุปกรณ์อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเอาไปได้ง่ายๆพกติดตัวได้สะดวกนะคะ
เจ้าใช่เจ้า
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่เดี๋ยวขอให้แม่หลวงช่วยสาธิตการดับไฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
การดับไฟนะเจ้าเนาะก็ ถ้าสถานการณ์จริงๆเนี่ย คือสิ่งที่เราไปคืออันดับแรกเนี่ยก็จะเกิดไฟป่าเขาก็ต้องได้จากเครือข่ายหรือว่าได้รับแจ้งนะเจ้าเนาะจากเจ้าบ้านตีเมื่อวานนักท่องเที่ยวหรืออย่างต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะโทรแจ้งทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็เครือข่ายนะเจ้าเนาะก็จะได้รวมกัน ไปช่วยกันดับนะเจ้าเนาะอันดับติดดับเนี่ยมันจะต้องใจนะเจ้าเครื่องเป่า ไม่ตบนะเจ้าเนาะเพื่อที่จะ ทำการ ดับนะเจ้า คือ บ่ลุกลามเนาะ แล้วก็จะใจน้ำนะเจ้า ลด ตัวเองนะเจ้า ถ้าไปตบแบบนี้มันจะทำให้ สามารถ ไปติด
อ๋อคือ
ได้นะเจ้าเนาะไปมันกระจายเจ้ามันต้องมีวิธีการที่ตบจะได้คือ
มันกระจายใช่ไหม
ดับเนี่ย ต้องคือ มันบ่กระจายไปติดเชื้อที่อื่นได้นะเจ้า
อันนี้คือตบแล้วก็ลากใช่ไหมคะแม่หลวง
จะ คือมันดับง่ายๆเนาะเราก็ต้องใจน้ำฉีด ให้มันดับเนี่ย
อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการดับไฟป่าใช่ไหม
จ้ะขั้นตอนง่ายๆ จ้ะ
อย่าตบเฉยๆแม่หลวงว่าตบเฉยๆเนี่ยจะทำให้เชื้อเพลิงนะคะกระจายไปติดจุดอื่นได้เนี่ยนะตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่เวลาวิธีตบก็คือการตบแล้วก็ลากนะคะ
เกลือ
ค่ะพอลากเสร็จแล้วเนี่ยปกติจะมีชุดน้ำมาอีกทีหนึ่งสำหรับ ดับอีกรอบหนึ่งนะคะ
เครื่องเป่าอ่ะ มีเครื่องเป่าตีสามารถ เนี่ยคือไฟดับได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูการทำให้ไฟดับจากเครื่องเป่ากันต่อเลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะชุมชนแห่งนี้นะคะมีพื้นที่ติดผืนป่าและอุทยาน ซึ่งเกิดปัญหาไฟป่าบ่อยครั้งนะคะ จึงทำให้ชาวบ้านนะคะเกิดความตระหนักและเห็นคุณค่าของผืนป่าค่ะ จนสร้างเป็นเครือข่ายป้องกันไฟป่าและหมอกควันค่ะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าปัญหาไฟป่านั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผืนป่าเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนอีกด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การดูแลรักษาผืนป่าจึงไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ดูแลรักษาผืนป่าของเราต่อไปค่ะ อย่างที่นี่นะคะ เครือข่ายป้องกันไฟป่าและหมอกควันตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่วาพันธ์นะคะ ที่มาให้ข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็แนะนำวิธีการป้องกันไฟป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ